เอาละครับกับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมการอัปเดตข้อมูลนะครับประจำสัปดาห์ที่ 4 นะครับหลังจากการกลับมาพัฒนาแบบ MMORPG กันต่อนะวันนี้นะครับมีอะไรมาอัปเดตบ้างในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับผมได้ลุยทำระบบ Warp นั่นเองนะครับก็คือนี่ดูนี่คือจุด teleport นะครับก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครยังจำกันได้เนี่ยจุด teleport ไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้เพิ่ง เข้า Blender ปั้นขึ้นมาใหม่สดๆเลยนะครับก่อนหน้านี้นะครับรูปร่างหน้าตามันจะประมาณนี้ เนี่ยอันนี้ปั้นไว้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนโมเดลใหม่ให้มันดูแบบว่า เป็นจุดวาร์ปมากขึ้นนะครับ ดีไซน์ของจุดวาร์ปจะมีเสาตรงกลางนะครับแล้วก็มีคริสตัลที่เอาไว้เป็นพลังงานในการวาร์ปนะก็จะเนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับแล้วก็มีออร่าแบบว่าเหมือนแบบส่ง teleport ได้แบบนี้แล้วรอบๆเนี่ยครับก็จะมีวงวาร์ปทั้ง4ด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเดินเข้าไปตรงไหนเนี่ยก็จะสามารถวาร์ปได้แบบนี้นี่นะก็จะมีหน้าต่างวาร์ปขึ้นมาว่าเราจะวาร์ปไป dungeon ที่เท่าไหร่นะครับ dungeon เนี่ยเราสามารถเดินทางได้2แบบนะครับจะทำการวาร์ปไปหรือเราจะนะครับเดินทะลุออกหน้าเมืองตรงจุดตรงนู้นก็ไปได้เหมือนกันนะซึ่งตรงเนี้ยเราจะวาร์ปได้เนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินด้วยนะหลังจาก dungeon level 10ขึ้นไปก็ต้องใช้เงินในการวาร์ปสำหรับคนขี้เกียจเดินเราสามารถใช้เงินในการวาร์ปได้เราลองวาร์ปไป dungeon 1ดูนะครับกดวาร์ปเนี่ยนะครับมันจะเข้าหน้าดาวน์โหลดแบบนี้นะก็รอแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะครบ 100% มันก็จะวาร์ปมา นี่แบบนี้นะครับก็จะเข้าสู่ dungeon ที่1ก็จะสามารถแบบว่าเจอมอนแล้วก็ตีได้เลยอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะเราวาร์ปกลับเมืองกันนะครับถ้าเกิดเราจะกลับเมืองเนี่ยเราสามารถใช้ใบนี้ได้นะเป็นใบวาร์ปกลับเมืองนะครับ นี่ เราลองวาร์ปไปดันอื่นดู วาร์ปไปดันที่2นี่นะครับดันที่2เนี่ยนะครับตอนนี้มันจะเป็นแบบว่าถ้าเกิดเราไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับ มาสภาพอากาศเนี่ยมันจะแตกต่างกันด้วยอันนี้มันจะออกแบบส้มๆเป็นทะเลทรายใช่ไหมแล้วก็เห็นแสงแดดที่มันแสบตาตอนนี้บ้างก็เป็นระบบสุ่มเหมือนกันนะมันจะมีทั้งแดดลมแดดหุบอะไรทำนองนี้ด้วยนะครับบางทีมันก็จะสว่างมากบางทีมันก็จะมืดๆนะครับให้บรรยากาศแบบว่าโลกเนี่ยมีชีวิตชีวานี่ฟ้ามืดแล้วดูดิ มานี่คือเปลี่ยนเองอัตโนมัติผมไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรนะมันจะแบบว่าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการวาร์ปนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นนะสมมติท่านผู้ชมจะไปดันต่อไปเนี่ยก็สามารถเดินทะลุรูตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็จะมีช่องลงไปแบบนี้ ถ้าเดินทะลุมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะ เป็นอีก dungeon หนึ่งก็คือ dungeon level 20สามารถมาได้จุดนี้นะครับพอถึง dungeon level 20หรือว่า dungeon ที่3เนี่ยเราจะสามารถเปิด PK ได้ระบบ PK คืออะไรระบบ PK ด้านขวาบนตรงนี้เห็นไหมมันคือระบบที่เราจะสามารถโจมตีผู้เล่นอื่นได้สมมติว่ามีผู้เล่นอื่นเดินอยู่เนี่ยเราสามารถเปิดตรงนี้ ก็จะมีโลโก้ PK ขึ้นบนหัวนะครับคือผู้เล่นก็ต้องคอยระวังว่าถ้าเกิดใครเปิด PK แบบนี้จะโดนเขาตีเอาได้นะครับ ก็จะสามารถฆ่าผู้เล่นได้ซึ่งวิธีการปิดนะครับไม่ใช่อยู่ดีจะปิดได้เลยนะเพราะว่าสมมติว่าเราไปตีเขาตายแล้วเขาเกิดใหม่จะมาล่าเราแล้วเราปิดหนีอะไรแบบนี้นะครับมันจะมี cooldown ด้วยนะครับพอเราปิดเนี่ยมันจะรอ cooldown 5 วิในการปิด PK แล้วเราจะขยับไม่ได้นะครับ นี่นะครับหรือถ้าเกิดเราจะหัวหมอนะครับเวลาเราเปิด PK ใน map นี้ แล้วเราจะเดินย้อนกลับไปนะครับเพื่อจะไป PK map ที่ห้าม PK ก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินย้อนกลับไปเนี่ย พอเข้าเขตที่ห้าม PK เนี่ยมันก็จะโดนยึดไว้แล้วก็ปิดระบบ PK อัตโนมัติอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับก็จะสามารถให้เล่นแบบสนุกขึ้นนะก็ต้องคอยระวังแบบว่าคนอื่นมาโจมตีเราด้วยอะไรทำนองนี้ เราพาไปดู dungeon level 4กันหน่อยนะครับไหนๆก็อันนี้แหละ dungeon level 4เป็น dungeon น้ำแข็งนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณทำนองนี้ นี่นะครับ monster จะเป็นเพนกวินนะ ยังไม่ได้ทำสคริปต์ใส่เข้าไปนะครับเอามายืนเท่ๆไว้ก่อน นะครับ dungeon ที่ 4 ก็จะประมาณนี้แล้วเป็น dungeon น้ำแข็งนะเรามาดูอีกระบบหนึ่งที่ผมได้พัฒนาในสัปดาห์นี้ก็คือระบบ การเคลื่อนไหวของ object ท่านผู้ชมเห็นใบไม้ปะใบไม้ตัวนี้มันจะเคลื่อนไหวอยู่แบบนี้ตามแรงลมนะครับ นี่เคลื่อนไหวนะดูนะดูนะ ผมเปิดโหมด God ก่อน แล้วก็ดูธงนี้นะธงมันขยับได้ปะมันขยับตามแรงลมนะครับ แล้วพวกใบไม้อะไรพวกเนี้ยขยับได้หมดนะครับ นะนิ่งๆก่อน ขยับตามแรงลมนะครับ แล้วก็พวกธงอะไรแบบนี้นะครับ มันจะขยับด้วย เห็นธงไหมนี่อันนี้น่าจะชัดสุด นี่นะครับ แม่ขยับตามแรงลมด้วยนะครับ ซึ่งปกติ Roblox เนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ส่วนมากมันจะแข็งแข็งโป๊กๆไปเลยนี่ผมพยายามทำนะครับ ถ้าเกิด ใครที่เครื่องแบบว่าไม่ได้แรงมากเล่นมือถือแบบรุ่นเก่าๆหน่อยเราสามารถปิดได้นะ เราปิดอันนี้ได้นะ Object Move to View ก็คือเราสามารถปิดให้มันนิ่งๆได้แบบนี้นะครับ ก็จะ สามารถลดอาการ lag ของเซิร์ฟได้นะมันเล่นจะได้ลื่นขึ้นอะไรทำนองนี้ ส่วนใครที่เล่นในมือถือสเปคแรงหรือคอมดีๆ ก็เปิดไปเลย ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะสำหรับสัปดาห์นี้ก็น่าจะระบบก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับน่าจะได้ไปลุยทำระบบ monster แล้วไม่รู้ว่าสัปดาห์หนึ่งจะเสร็จแล้วก็มารีวิวให้ดูทันสัปดาห์หน้าหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวจะลองทำดูนะครับสำหรับ monster นะครับพอมี monster ก็จะเป็นระบบ drop แล้วนะครับแล้วก็ระบบ drop เสร็จก็จะเป็นระบบจีปาถะนิดๆหน่อยๆนะครับระบบ trade ระบบ คลังเก็บของระบบเปลี่ยนอาชีพ ระบบนู่นนี่นั่นอีกมากมายนะน่าจะต้องใช้เวลาพักแบบใหญ่ๆมากๆเลยครับแต่จากการคาดเดาเนี่ยพยายามจะให้เสร็จภายในปีนี้ยังไง ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็รอเล่นกันนะครับ สามารถติดตามข่าวสารอัปเดตระหว่างสัปดาห์ได้ใน Discord นะเข้ามาพูดคุยกันใน Discord ได้ครับผมก็คอยอ่านคอยตอบอยู่ ใครที่ดูใน YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ใครที่ดูในกลุ่ม Facebook ผู้พัฒนา Roblox หรือว่า dev ต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไปได้เช่นกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากราบสวัสดีครับ bye.